Jackson เอาทีม Jackson มาเลยครับ โอเคครับ อ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่อซี
Juicy.
ซี
Sorry. C.
นะ ชื่ออะไรครับ เนย
Nine.
เขาเพิ่งทาเล็บเมื่อวานเลยครับ จะมาเจอคุณเขาเพิ่งทาเล็บ โอเค ชื่ออะไรครับ บุ๋ม
Sorry, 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 sorry.
บุ๋ม
Next.
เอ้าทุกคนหน้ากระดานเชิญ Jackson นะฮะ หน้ากระดานเลยครับ โอเค ถ้า ทำท่าเหมือนกัน ก็ตกรอบตกรอบหมด ผิดผิดหมดถูกก็ถูกหมดเลยแต่ถ้าทำท่าไม่เหมือนกันก็จะมีคนถูกและคนผิด Jackson are you ready?
Ready? 준비됐어요?
한 20분 주면 돼요.
ขอเวลาอีก 20 นาทีได้ไหมคะ
อ๋อ ผมกลับแล้วนะ
그 게 내려 가 있을게요.
Sorry, sorry.
โอเคพร้อม
준비.
1 2 3มา
네. 돌아주세요.
หันมา โอ้ ถูกคนเดียว
한 명만 쳤어요.
한 명만요?
ใช่เขาถามว่าคนเดียวเหรอครับ
ใช่ คนเดียวครับ
네, 한 명이에 요.
두 명 집에 가야 되는 거요?
งั้นสองคนกลับบ้านเหรอครับ
กลับบ้านครับเรามีรถตู้ไปส่งถึงบ้าน
네, 저기 앞에 봉고차 준비되어 있거든요. 그거 타고 집에 가면 돼요.
ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วด้วย
네, 콘서트 오늘 못 봐요, 팬미팅.
아, 진짜 요?
네, 가요.
안 돼요. 안 됩니 다.
ไม่ได้ไม่ได้
안 됩니다. 찍을게요.
เขาถ่ายรูป
โอ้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  โอ้ ลักษณะ คนแพ้ได้ใกล้ชิดด้วย